คลิปนี้ชิวๆจะพาไปชมวัดสวยสุด unseen 5 วัดที่เราคัดมาเน้นๆ พร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าจะมีที่ไหนบ้าง เริ่มต้นกันที่วัดดังแห่งจังหวัดอุบล นั่นก็คือวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือที่รู้จักกันอีกชื่อก็คือวัดเรืองแสง ที่มาของชื่อก็เพราะว่าด้านหลังของพระอุโบสถ มีรูปต้นกัลปพฤกษ์ขนาดใหญ่ที่จะเปล่งแสงในยามค่ำคืนครับ นอกจากความ unseen ของต้นไม้เรืองแสงนี้แล้ว วัดภูพร้าวก็ยังมีความวิจิตรสวยงาม รวมไปถึงยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยมากๆอีกที่หนึ่งด้วยครับ มากันที่วัดถ้ำศรีมงคล หรือว่าวัดถ้ำเพียงดินจังหวัดหนองคายกันบ้างครับ มีไฮไลท์สุด unseen ก็คือถ้ำดินเพียง เชื่อกันว่าถ้ำใต้ดินแห่งนี้เป็นเส้นทางที่พญานาคใช้เดินทางสู่เมืองบาดาลนั่นเอง การจะมาเที่ยวชมต้องมีไกด์นำทางด้วยนะครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนเลย การมาที่นี่นอกจากจะได้เที่ยวตามรอยตำนานเส้นทางพญานาคแล้ว ในถ้ำแห่งนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปปางนาคปรกประดิษฐานให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยครับ คราวนี้ชิวๆจะพามาสักการะพระนอนหินอ่อนสีขาวองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารสวยบนเขาสูง อย่างวัดป่าภูก้อนจังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งพระนอนองค์ใหญ่นี้ทำจากหินอ่อนสีขาวที่ยาวถึง 20 เมตรเลยทีเดียว และวิหารของวัดป่าภูก้อนก็สวยงามมากๆ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอุดรเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดครับ วัดสวย unseen อีกแห่งหนึ่งของภาคอีสานกับวัดพุทธนิมิตภูข้าว ซึ่งมีพระพุทธไสยาสน์ที่เป็นพระนอนตะแคงแกะสลักติดกับผนังถ้ำซึ่งมีอายุเก่าแก่จนได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุ นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างสุดอลังการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถไม้ที่สวยวิจิตรงดงาม ไม้ที่ใช้สร้างทั้งหมดนำขึ้นมาจากใต้น้ำในเขื่อนลำปาว แล้วเอามาแกะสลักนูนต่ำเล่าเป็นเรื่องราวพุทธประวัติ ชิวๆบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยล่ะครับ ปิดท้ายกันที่วัดอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวคลองหาดจังหวัดสระแก้ว อย่างวัดแม่ย่าซอมครับ วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของศาลแม่ย่าซอม ชาวคลองหาดเชื่อกันว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มาก จะอำนวยพรในเรื่องของการค้าขาย ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขอพรให้หายจากอาการเจ็บป่วย รวมไปถึงยังมีพระพิฆเนศสีทององค์ใหญ่ พระราหูที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เทพทันใจ เรียกได้ว่ามาวัดนี้วัดเดียว สายมูได้ขอพรขอโชคลาภกันครบเลยล่ะฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะ กับ 5 วัดสุด unseen ที่เรานำมาฝากกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามชิลไปไหนไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ และถ้าใครอยากสอบถามหรือว่าพูดคุยเรื่องท่องเที่ยวกับชิวชิวก็ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางของชิลไปไหนเช่นกัน